ครับผมก็จะมาสอนวิธีเปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับแอร์ ขั้นแรกนะครับแล้วก็ขันน็อตเปิดฝาก่อนนะครับ ครับก็เราจำสายไว้ให้ดีนะครับก็ นี่ครับ ว่า สีไหนมันอยู่คู่กันนะครับสีไหนมันอยู่เดี่ยวครับ เราก็ถอดออกมาเลย จะงัดยากนิดนึงนะครับต้องใช้ไข ก็ เมื่อกี้สายสีเหลืองมันอยู่ สายสีเหลืองมันอยู่อันเดียวเนาะแล้วก็ใส่อันที่มัน มีขั้วน้อยก็ได้นะครับ ส่วนไอ้ที่มันมีขาเยอะๆเราก็ใส่เป็นนิวตันไป นะครับเผื่อพ่วงใช้อย่างอื่นได้ ก็ ถ้ามันหาวิธียึดไม่ได้แล้วก็ ปล่อยไว้ก็ได้นะครับแค่ อย่าให้มันมากระแทกท่อ เราอาจจะหาเทป มาพันตัวแคปมันไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาสั่น เวลามันทำงานเนี่ยแอร์มันจะมีเสียงดังนะครับ นี่แล้วก็เอามาวางไว้อย่างนี้เพราะว่าสายมันรั้งไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับ